สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ซากุระ School Simulator นั่นเอง วันนี้ผมจะมาไอ้นี่นะคะทุกคน ทุกคนเห็นผมแต่งตัวเป็น ทุกคนเห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ ทุกคนคิด เลย ทุกคนก็น่าจะคิดกันว่าจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาแจกสถานที่แข่งสควิดเกมนะครับทุกคน ผมสร้างขึ้นมาเอง เซฟที่ นี่ สี่สิบแปด เนาะ อยู่นี่ นี่ อยู่ตรงนี้เลย นี่ มีประตูเขียวอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วนั้นก็มีบันไดนะครับทุกคน นี่บันได สามารถขึ้นมาได้แล้วก็ มาทำเป็นเงี้ย แล้วก็แบบ แล้วก็ขนส่งมาที่นี่แล้วก็ออกมาจากเนี่ย แล้วก็เจอต้นไม้ แล้วก็เจอตัว ตุ๊กตาอยู่ในนี้ แต่ต้นไม้โคตรใหญ่เลย <laughs> ปกติมันเป็นต้นไม้นั่นนะคะทุกคน แต่ผมเปลี่ยนให้เป็นต้นซากุระเนี่ย อืม นี่นะครับทุกคน มา เรามาแจกกันเลยดีกว่า นี่ ถ้าทุกคน ไม่ติ๊กตรงนี้ กับตรงนี้ ไอ้ถ้าทุกคนจะติ๊กตรงไหนก็ได้ ถ้าติ๊กสองอันก็คือสามารถเซฟได้แล้วก็แก้ไขได้เนาะ นี่ผมจะติ๊กทั้งสองอันเลย ถ้าทุกคนไม่ติ๊กตรงนี้ก็มันก็จะอัพโหลดไม่ได้นะ เนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ เนี่ยตรงเนี้ย ติ๊กไป อัพโหลด ไอ ดี ก็แปดแปดหนึ่งหกสามหกหนึ่งหกเจ็ด หกสี่ศูนย์สองสี่นะครับทุกคน ผมจะ copy ไว้ โอเค copy แล้วเนาะ นี่ทุกคน ทุกคนจะเอาไปทำละครสั้นก็ได้นะคะทุกคน ในหนังเรื่อง Squid Game อ่ะ อืม ก็คือ จะใช้ทรงไหนก็ได้ มันจะมีอยู่สองทรงนะครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู บางคนก็ใช้ ทรงเนี้ย เนี่ย บางคนก็ใช้ทรงนี้ แต่ผมว่าทรง เนี่ย ทรงเนี้ยมัน ทรงที่สามเนี่ยมันดีนะ มันเหมือนกว่าทรงนี้ ทรงที่เจ็ด เนี่ย เพราะมันมีความเป็นยันจังอยู่ นี่ต้องเอาทรงนี้นะครับทุกคน คลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถือปืนทำไมวะเนี่ย